ทุกท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามานั่งสมาธิที่มุกตะวันแล้ว มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะว่า ปลอดกังวลจากเรื่องธุรกิจการงานนะจ๊ะ เรามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ เป็นธรรมชาติเนาะ เข้าถึงความสงบสุขภายใน จนไม่อยากออกจากอารมณ์นี้เลย สาธุจ้ะ ก็ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะจ๊ะ ให้นั่งต่อไปอีก ใครจะลุกก็แล้วแต่เขาเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดความรู้สึกว่าอยากอยู่กับอารมณ์ สงบสุขภายในอย่างนี้นานๆ ต้องให้โอกาสตัวเอง นั่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะอีกนิดเดียว จะมีประสบการณ์ที่